นี่ครับตั้งแต่อยู่ในกรุงเทพมานะครับผมเพิ่งเคยเข้ามานะครับ ปกติไม่ได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูต้นคริสต์มาส ใหญ่นะครับ เออ นี่ครับ นี่เป็นศูนย์ ไอโฟน นะครับ อุ้ย รู้สึกว่า ไม้กันสั่นจะรวนแล้วครับ เดี๋ยวกลับดีกว่านะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าบิ๊กซีนะครับ นี่ครับตั้งแต่อยู่ในกรุงเทพมานะครับผมเพิ่งเคยเข้ามานะครับ ปกติไม่ได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูต้นคริสต์มาส ใหญ่นะครับ นะครับ รู้สึกว่าร้อนมากๆเลยครับ เห็นไหมครับต้นคริสต์มาส ว้าว ต้องมาตอนกลางคืนครับ น่าจะดูสวยงามกว่านี้นะครับ โอ้สวยงามครับ นี่ใครอยากพาลูกพาหลานมา เล่น ที่นี่ก็ มานะครับ โอ้สุดยอด นี่ นะครับ ผมขอไม่เข้าไปดีกว่าครับที่ ในห้างนะครับ เพราะว่ามันจะนานครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ นิดนึงไม่ เยอะนะครับ <laughs> ก็จะมี คนมาถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ ว้าว แต่รู้สึกแสบตาเหลือเกินครับปวดตาด้วยครับ อืม ก็ ก็จะ ครั้งแรกที่เข้ามานะครับก็จะมี เด็กๆนะครับมาถ่ายรูป โอเค เราก็โตแล้วครับไม่อยากเข้าไปเลย <laughs> รู้สึกเขินๆอายๆยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆนะครับดู นี่ครับ เดี๋ยวขอถ่ายอีกมุม ไหนดี เดี๋ยวไปมุมทาง ด้านในดีกว่าครับ นี่ครับมาคนเดียวก็ไม่มีใครถ่ายให้ครับอีกอย่างเราก็โตแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะ อะไรมากนะครับ มันไม่ใช่เหมือนตอนเป็นเด็กนะครับตอนเป็นเด็กเนี่ย นี่ครับ เรื่องของเรื่องนะครับผมอยากได้รูป สวยๆไว้ไปเป็นคอนเทนต์นะครับ <laughs> ผมหาดูก่อน หาดูก่อนครับหารูปสวยๆหรือว่ามุมสวยๆมาเป็น คอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ แอบๆนะครับ Happy New Year อ๋อ มาแล้ว โตแล้วครับโตแล้วโตแล้ว โตแล้วครับบอกเลย ไม่เอาดีกว่า อ่ะเข้านิดนึงครับ ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นกระจกครับเป็นกระจก อยากได้ภาพสวยๆสักภาพนะครับว่า อยากได้ภาพสวยๆสักภาพไปเป็นคอนเทนต์นะครับ แอบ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 ถ่ายเอาดีกว่าครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยว โอเคครับก็จะ ยืนอยู่นี่อีกแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อได้คอนเทนต์ดีๆนะครับ ภาพดีๆหรือว่ารูปดีๆไปทำคอนเทนต์นะครับ แนะนำนะครับให้มาตอนกลางคืนดีกว่านะครับ มันจะ ดูสวยกว่านี้ครับนี่ก็เป็นเหมือนแบบ โล่งๆยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ขอเซลฟี่ อ๋อ ก็รู้สึกว่าเย็นสบายครับตรงนี้ มาแอบถ่ายครับ มาแอบถ่าย เดี๋ยวขอเดินไปตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็ เหมือนว่า พาเข้ามาใกล้กว่าเดิมนิดนึงนะครับ
He'll be coming down the chimney now. Have a big fat bag up on his back, and lots of goods for you and for me.
โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนี้แล้วก็อาจจะกลับเลยนะครับเผื่อได้ ภาพสวยๆนะครับ รู้สึกว่าผม ได้ภาพที่ ไม่ค่อย อยากจะได้เท่าไหร่ก็เยอะนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนี้ถ้า ได้ภาพสวยๆสักภาพแล้วก็ จะกลับแล้วครับ นี่เป็นศูนย์ iPhone นะครับ อุ้ย โอเค ถือว่ามาผ่อนคลายครับวันนี้ สิบห้านาฬิกาแล้วผมก็จะ ได้เวลาแล้วครับได้เวลากลับแล้วเดี๋ยว นะครับก็จะเป็นแต่ละมุมนะครับของ ร้านจัด นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับดีกว่าครับไม่อยู่นาน โตแล้ว ครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับ อืม ก็ โอเคครับเดี๋ยว กลับกันดีกว่าครับเพราะว่าต้องใช้เวลาขับรถไปอีกประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงครับถึงจะถึงที่พักแล้วก็ต้องขับรถย้อนกลับมาอีกมาทำงาน โอเค แต่ก็อยากกลับไป ถ่ายอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาอีกครับ ไม่ ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า มัน มาตอนไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณ วันคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมาถ่ายอีก ครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า อาจจะ ดูสวยงามกว่าวันนี้นะครับ คนก็จะเยอะกว่าวันนี้นะครับอาจจะเจอคอนเทนต์ดีๆหรือว่า คอนเทนต์ที่เราต้องการนะครับ
อยากได้ของที่ระลึกนะคะเป็นจอยกลับบ้านไปแวะไปที่ตุ๊กตากันได้นะคะฝั่งซ้ายมือของเวทีค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวกลับดีกว่าครับ ก็ บ่ายสามแล้วนะครับ โอเค วันนี้มาตามหาสิ่งที่หาก็ไม่เจอนะครับ ก็ กลับบ้านแบบ ซึมๆเศร้าๆหน่อยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้คลิปครับ อย่างน้อยก็ได้คลิปนะครับ นะครับก่อนกลับก็จะให้ เพื่อนๆนะครับเห็นบรรยากาศ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปลงทางนั้นได้หรือเปล่า ไม่ได้ ต้องลงตรงนี้ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยว โอกาสหน้าหรือวันหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ มันจะเป็นคล้ายสวนนะครับเป็นสวน แต่จะเป็นสวนอะไรผมก็ ไม่รู้นะครับ แต่ตอนช่วงที่ผม เคยมานะครับตรงนี้มัน มันเปลี่ยนจากเมื่อก่อนมากๆครับ เปลี่ยนไปมากเลยครับ จากตรงนี้ที่ เป็นสะพานลอยแบบธรรมดานะครับ เออ นี่อาจจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็น เดี๋ยวผมจะไปดูตรงนี้ครับไปดูชื่อว่าเป็นชื่อสวนอะไรนะครับ สวนปทุม วนานุรักษ์นะครับ นะครับก็จะเป็นสวนที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ หรือ ทำมานานแล้วผมไม่ได้เข้ามา ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว กลับดีกว่าครับเพราะว่า ต้องไปทำงานที่ ที่พักต่อนะครับ เหมือนกล้องเอียงๆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยว กลับกันดีกว่าครับ มานานแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเดี๋ยวไปหาซื้อข้าว ที่หน้าปากซอยที่พัก นะครับ ต้องขับรถไปที่ จรัญสนิทวงศ์นะครับแล้วก็ ต้องขับรถกลับมา ทำงานอีกนะครับ รู้สึกว่า ไม้กันสั่นจะรวนแล้วครับ เดี๋ยวกลับดีกว่านะครับ ใช้งาน เยอะเกินนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ รับชมคลิปผม ทุกทุกคลิปนะครับจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวนะครับ ถ้ากดกระดิ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ